สวัสดีค่ะ พบกันเดือนละครั้งกับรายการเกียรติภูมิจุฬาที่มหาวิทยาลัยจัดทำขึ้น เพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมสำคัญของมหาวิทยาลัย เผยแพร่สู่ประชาคมจุฬาเชิญรับชมกิจกรรมและติดตามข่าวที่น่าสนใจในรอบรั้วจามจุรีได้เลยค่ะ ผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยต่างๆทั่วโลก โดย SCImago Institution Ranking ปี 2014 ในด้านงานวิจัย โดยใช้ผลผลิต Chulalongkorn University ได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทย เป็นปีที่ 6 ติดต่อกัน และอันดับที่ 479 ของโลก ซึ่งเท่ากับปีที่แล้ว นอกจาก Chulalongkorn University แล้ว ยังมีมหาวิทยาลัยไทยที่ติดอันดับไม่เกิน 1,000 อันดับแรก ได้แก่ มหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 519 และ 878 ตามลำดับ เมื่อวันอังคารที่ 2 กันยายน 2557 ณ ห้องประชุม 202 อาคารจามจุรี 4 ศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล อธิการบดี ต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในจุฬาประจำปีการศึกษา 2556 สรุปการประเมินทั้ง 9 องค์ประกอบ ตามคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษา พ.ศ. 2553 ของสกอ.จุฬามีผลการประเมินในอันดับดีมากทุกองค์ประกอบ เมื่อวันจันทร์ที่ 1 กันยายน 2557 ณ ห้องรับรอง 321 กองบัญชาการกองทัพบก จุฬาร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จัดพิธีมอบหนังสือเฉลิมพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์กับมุสลิมในแผ่นดินไทย ซึ่งศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจัดทำขึ้น โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุลอธิการบดี กล่าวถึงความสำคัญของหนังสือ พลเอกอักษราเกิดผล เสนาธิการทหารบก และเลขาธิการกอรมน เป็นประธานในพิธีส่งมอบหนังสือ แก่ผู้แทนกระทรวง หน่วยงานราชการทุกภาคส่วนและเหล่าทัพ เพื่อนำไปเผยแพร่และใช้ประโยชน์ต่อไป คณะเภสัชศาสตร์จุฬาร่วมกับศูนย์ประสานงานการศึกษาเภสัชศาสตร์ศึกษาแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านเภสัชศาสตร์ศึกษาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 5 เมื่อวันที่ 28-29 สิงหาคม 2557 ณ ห้องประชุมชั้น 10 อาคารศูนย์นวัตกรรมทางเภสัชศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ เพื่อให้คณาจารย์นักวิชาการนักวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเภสัชศาสตร์ศึกษาในประเทศแถบเอเชียแปซิฟิกได้พบปะแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ทางด้านเภสัชศาสตร์ศึกษา รวมทั้งเผยแพร่ผลงานวิจัยด้านเภสัชศาสตร์ศึกษา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หม่อมราชวงศ์กัลยาติงสภัทร รองอธิการบดี เป็นประธานเปิดการประชุม เมื่อวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2557 ณ ห้อง 212 อาคารมหิตราธิเบศร ศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล อธิการบดี เป็นประธานในงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรี ในงานมีการแสดงดนตรีของวง CU Band วงดนตรีพี่เก่า ขับขานบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชนิพนธ์คำร้องเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมบทเพลงไทยและสากลอันไพเราะมากมาย โดยมีการรวบรวมเงินเพื่อสมทบทุนอนันทมหิดล มีผู้สนใจเข้าชมการแสดงเป็นจำนวนมาก เมื่อวันอังคารที่ 2 กันยายน 2557 ณ ห้องประชุม 202 อาคารจามจุรี 4 ศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ การตรวจสอบการลอกเลียนงานวรรณกรรม ด้วยโปรแกรมอัคราวิสุทธิ์ระหว่างจุฬากับสถาบันอุดมศึกษาจำนวน 18 สถาบัน ประกอบด้วย มหาวิทยาลัยของรัฐ 1 แห่ง มหาวิทยาลัยเอกชน 6 แห่ง และมหาวิทยาลัยราชภัฏ 11 แห่ง เพื่อขยายการตรวจสอบการลอกเลียนวรรณกรรมด้วยโปรแกรมอัคราวิสุทธิ์ที่จุฬาได้พัฒนาขึ้นแก่มหาวิทยาลัยต่างๆ ที่ร่วมลงนามความร่วมมือทางวิชาการ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2557 ณ ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาคจุฬา อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล อธิการบดี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจากใจถึงใจจุฬาสระบุรี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้ และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างจุฬากับชุมชน ตลอดจนประชาสัมพันธ์โครงการการพัฒนาต่างๆที่จุฬาดำเนินการร่วมกับชุมชน ในตำบลตาลเดี่ยว ตำบลผักแพว และตำบลห้วยแห้ง ซึ่งตั้งอยู่รอบพื้นที่จุฬา อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ในงานมีกิจกรรมมากมายอาทิ นิทรรศการแสดงผลงานและนวัตกรรม บริการตรวจสุขภาพ ฟังการแนะแนวการศึกษาต่อ การเล่นเกม กิจกรรมทางศิลปะส่งเสริมจินตนาการแก่เด็ก เป็นต้น
โครงการที่ทำมากับชาวแก่งคอยนี่มาหลายโครงการมากประมาณตั้งแต่ปี 2551 แล้วนะครับก็ที่ชื่อว่าโครงการโอฟอกเองแล้วตอนหลังอย่างเงี้ยเราก็ได้พัฒนามาเป็นโครงการสระบุรีชุมชนเข้มแข็งนะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วที่เราได้ทำงานกับชาวบ้านมาก็เป็นโอกาสอันดีที่คิดว่าจะได้จัดงานจากใจถึงใจจุฬาสระบุรีในวันนี้ขึ้นก็จุดประสงค์ก็เพื่อว่าให้จะได้ชาวบ้านเนี่ยได้มีโอกาสมาแสดงผลงานนะครับที่เขาได้ร่วมกับทางคณาจารย์กับนิสิตของ Chulalongkorn University เองแล้วก็ได้เป็นการที่ให้เกิดความภาคภูมิใจของชาวบ้านแล้วก็เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวบ้านด้วยกันชาวบ้านกับคณาจารย์ชาวบ้านกับนิสิตรวมทั้งชาวบ้านกับผู้บริหารของ Chulalongkorn University เองนะครับและสุดท้ายก็เพื่อให้เกิดการร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาโครงการต่างๆต่อไปให้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้เราก็ได้มีเรื่องของการให้ความรู้นะครับจากหน่วยงานต่างๆแล้วก็ให้บริการทางการแพทย์ด้วยก็ไปเชื่อว่าให้สร้างเสริมสุขภาพให้กับชาวบ้านแล้วก็หวังให้มีการแสดงนิทรรศการต่างๆเป็นความรู้ด้วยให้เขารู้จัก ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้ภูมิภาคด้วยเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ต่อกันอย่างยั่งยืนในอนาคตแล้วก็มีความร่วมมือกันมากขึ้นมากขึ้นนี่ก็คงจะเป็นวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้ครับ
อาจารย์คิดว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับ เมื่อวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2557 ณ ห้องประชุม 202 อาคารจามจุรี 4 จุฬาจัดงานแถลงข่าวเรื่อง Airport Link ไม่ปลอดภัยจริงหรือ ปัญหาระบบงานซ่อมบำรุงระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในประเทศไทย โดยมีรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์นายแพทย์ดร.สิทธิชัยทัศศรีรองอธิการบดี เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ผู้ร่วมแถลงข่าวประกอบด้วย ศาสตราจารย์ดร.บัณฑิต เอื้ออาภรณ์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประมวล สุธีจารุวัฒน์ ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญชัยแสงเพชรงาม ภาควิชาวิศวกรรมโยธา และอาจารย์ดร.นักสิทธิ์นุ่มวงศ์ ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล
ความเสียหายที่เราเห็นอยู่ในสื่อสังคมเนี่ยคือมันเป็นเพียงแค่ภาพจุดเดียว สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้บอกก็คือเรื่องของปริมาณว่ามันเกิดขึ้นจำนวนกี่จุด แล้วก็ เรื่องของ ระยะเวลาว่ามันเกิดขึ้นนานแล้วหรือยัง นะครับ แต่ละรูปมันอาจจะเป็นแต่ละวาระซึ่ง เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วหน่วยงานก็คือ Airport Rail Link เขาก็ไปซ่อมบำรุงมัน ถ้ามันซ่อมบำรุงได้ทันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อันตรายของรถไฟเนี่ย เอาเฉพาะเรื่องทางรถไฟนะครับ ผมไม่พูดอันอื่นนะฮะก็คือ อันตรายของทางรถไฟก็คือรถเกิดการตกรางขึ้น นะครับคราวนี้ตกรางก็มีตกรางที่ความเร็วสูง ตกรางที่ความเร็วต่ำคือรถตกรางไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดหายนะทุกครั้งไปนะครับ มันก็จะมี factor คือรถตกรางแล้ว วิ่งด้วยความเร็วสูงด้วยแล้วเกิดความเสียหายเยอะ นะครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2557 ณ ห้อง 105 อาคารมหา Chulalongkorn จุฬาจัดปาฐกถาเสาหลักของแผ่นดินชุด 120 ปี พระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่อง ปกประชาณขอบขันธสีมา รัชกาลที่ 7 เสด็จเยี่ยมราษฎรจากเหนือสุดถึงใต้สุดในสยาม โดยอาจารย์ฉัตรบงกช ศรีวัฒนสาร นักวิชาการพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2557 ณ ห้อง 105 อาคารมหา Chulalongkorn เป็นการปาฐกถาเสาหลักของแผ่นดินชุด 120 ปี พระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องสถาปัตยกรรมในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตจุฬาใส มาถึงข่าวแสดงความยินดีกับคณาจารย์และนิสิตจุฬากันบ้างนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2557 ณ ห้องบอลรูม 1 โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล ศาสตราจารย์นายแพทย์ไกรสิทธิ์ ตันติศิรินทร์ ประธานกรรมการนโยบายกองทุนสนับสนุนการวิจัย เป็นประธานมอบโล่เกียรติยศ ผลงานวิจัยดีเด่น สกว. ประจำปี 2556 แก่รองศาสตราจารย์ดร.พรพจน์เปี่ยมสมบูรณ์และคณะ ซึ่งได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นสกว.ในกลุ่มผลงานวิจัยและพัฒนา นางสาวชิตาพรประเทืองสุขพงศ์นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะเศรษฐศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันหมากรุกสากลโอลิมปิก ระดับโลกประจำปี 2014 ประเภททีม จัดโดยสมาพันธ์หมากรุกโลกเมื่อวันที่ 1-14 สิงหาคม 2557 ณ ประเทศนอร์เวย์ ทันตแพทย์ยศกิจหล่อชัยวัฒนา นิสิตระดับบัณฑิตศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดการวิจัย ในงานประชุมองค์กรผู้บริหารคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 12 เมื่อเร็วๆนี้ จบข่าวประชาสัมพันธ์ในรายการเกียรติภูมิจุฬาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีค่ะ
จุฬาของเรา งามสลา